เพื่อนทหาร ที่รักร่วมชีวิตทุกท่าน ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณ โดยให้พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนั้น ตลอดระยะเวลาที่ผมดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ผมได้รับการสนับสนุนและได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากบรรดาเพื่อนทหารทุกนายทุกหน่วยในกองทัพภาคที่2เป็นอย่างดียิ่ง ทำให้การปฏิบัติภารกิจต่างๆของกองทัพภาคที่2เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของผู้บัญชาทุกระดับ ผมจึงขอขอบคุณ เพื่อนนายทหารที่รักร่วมชีวิตทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วย สำหรับพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ท่านเป็นนายทหารที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ในด้านต่างๆผมจึงมีความเชื่อมั่น ว่าท่านจะสามารถนำพากองทัพภาคที่2ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และสามารถปฏิบัติภารกิจที่กองทัพบกมอบหมาย ให้บรรลุผลสำเร็จ ได้อย่างสมบูรณ์ ผมขอฝากให้เพื่อนทหารหาญที่รักทุกท่าน ทราบไว้ด้วยว่าเราจะปกป้องอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนนี้ไว้ด้วยชีวิต เลือดเนื้อรวมทั้งชีวิตนี้ยอมสละชีพเพื่อชาติ มิยอมให้ผู้ใดมาล่วงล้ำแผ่นดินไทยเป็นอันขาด เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน นี่คือสิ่งที่เราต้องทำรงไว้เหนือสิ่งอื่นใด พวกท่านทั้งหลายจงมีความเชื่อมั่น ให้ความร่วมมือ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมาย ช่วยกันเสริมสร้าง ความรักความสามัคคี และสร้างความมั่นคง แก่ประเทศชาติ รวมทั้ง ร่วมกันเสริมสร้าง ชื่อเสียงและเกียรติประวัติ อันดีงามของกองทัพภาคที่2ให้ยั่งยืนสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอส่งมอบการบังคับบัญชาหน่วยทหาร และส่งมอบหน้าที่ในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ให้กับพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และแม่ทัพภาคที่2นะครับจะได้มอบธงประจำหน่วยกองทัพภาคที่2ครับ โดยพลธงจะวิ่งนำธงมาให้กับท่านเสนาธิการกองทัพภาคที่2เพื่อที่จะนำไปให้แม่ทัพภาคที่2ต่อไป หากกล่าวถึงเรื่องของ ธงชัยเฉลิมพลนั้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของทหารเป็นเกียรติยศของหน่วยทหารนั้นๆเมื่อเวลาเข้าสู่สงครามทหารทั้งปวงต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยไว้ตนไว้ด้วยชีวิต ธงชัยเฉลิมพลจะเป็นเครื่องชักนำความองอาจกล้าหาญแห่งหมู่ทหารทั้งปวงให้เข้าต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูให้ได้ชัยชนะกลับมา เช่นเดียวกับธงประจำหน่วยของกองทัพภาคที่2เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหน่วยที่ทหารหาญกองทัพภาคที่2ร่วมภาคภูมิใจในเกียรติประวัติและคุณูปการของข้าราชการทหารในอดีตผู้ได้อุทิศความกล้าหาญและสละชีพเพื่อธำรงปกป้องอธิปไตยของชาติมายาวนานกว่า 77 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การนำของแม่ทัพภาคที่2หลายท่านเริ่มตั้งแต่ปี 2491 คือพลโทหลวงวีระโยธา ที่ได้ทุ่มเทสติปัญญาแรงกายแรงใจวางรากฐานความเข้มแข็ง มอบผลงาน ไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์เป็นเสมือนหมุดหมายที่ส่องนำทางให้รุ่นต่อไปยึดถือ ถึงวันนี้พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่2คนที่ 44 ได้สืบสานเจตนารมณ์ของอดีตแม่ทัพทุกท่าน รักษามาตรฐานความเข้มแข็งของกองทัพภาคที่2และนำพาหน่วยไปสู่ความก้าวหน้า ด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์จนได้รับความเชื่อมั่นจากกองทัพบก และความศรัทธาจากพี่น้องประชาชน และได้ส่งต่อให้กับพลโทวีรยุทธ รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2คนที่ 45 สานต่อภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชนต่อไป
เรียน พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่2ที่เคารพ เพื่อนทหารนายสิบอาสาสมัครการพรานและทหารกองบัญชาการที่รักทุกนาย ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผมดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ กับผมขอนำรับหน้าที่อันสำคัญนี้ด้วยความสำนึกในความรับผิดชอบเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่ท่านพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่2ที่ได้เกษียณอายุราชการ ในวันที่ 1 ตุลาคมนั้น ท่านยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือกองทัพบก กองทัพภาคที่2รวมถึงประเทศชาติ พร้อมทั้งอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอในทุกสถานการณ์ กับผมและกำลังพลทุกนายขอขอบคุณที่ท่านได้มอบความรู้ความรักให้พวกเรามาตลอด ในระยะเวลาที่ผ่านมาท่านได้ปกครองบังคับบัญชาดูแลบริหารราชการในกองทัพภาคที่2ให้เป็นหน่วยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดหน่วยหนึ่งของกองทัพบก เป็นหน่วยที่ได้รับการยกย่องในความกล้าหาญเสียสละ ได้รับการชมเชยจากผู้บัญชาทุกระดับชั้น รวมทั้งได้รับความเชื่อมั่นและเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอย่างจริงใจ พวกกระผมขอน้อมจารึกผลการปฏิบัติราชการของท่าน ไว้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติราชการสืบไป ในวาระที่กระผมได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพที่สองสืบต่อจากท่านนั้น กระผมมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอตั้งปณิธานอันแน่ๆที่จะปฏิบัติราชการในตำแหน่งอันทรงเกียรติ และสำคัญยิ่งนี้ให้ที่สุดอย่างเต็มขีดความสามารถ พร้อมที่จะเปลี่ยนงานเคียงบ่าเคียงไหล กับบรรดาเพื่อนทหารที่รักทุกนายอย่างจริงจังและจริงใจ รวมทั้งจะรักษาเอกราชอธิปไตยซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของชาติ จะไม่ยอมให้ใครมาละเมิดไม่ว่าด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม และพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างสุดกำลัง พร้อมจะรักษาผลประโยชน์และความสงบเรียบร้อยให้กับ ประชาชนทั้งชาติ แม้จะต้องเสียเลือดเนื้อก็ตาม ทั้งนี้ขอให้เพื่อนนายทหาร ทุกนายจงมีความภาคภูมิใจที่จะรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และดูแลพี่น้องประชาชนนั่นคือสิ่งที่เราต้องดำรงไว้เหนือสิ่งใดไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นก็ตาม กับผมและผู้ใต้บัญชาทุกนายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ดวงทิพย์วิญญาณของท่านท้าวสุรานารี ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านแม่ทัพที่สองและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในอันสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ในโอกาสนี้ กับผมขอรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ไปหยุด ยกอก อึ๊บ มือลง
แม่ทัพภาคที่2ท่านเดิมและท่านใหม่จะได้ลงจากแท่นรับการเคารพ ขณะเดียวกัน เสนาธิการกองทัพภาคที่2จะได้นำคณะฝ่ายเสนาธิการเดินเข้าประจำที่ที่บริเวณด้านข้างครับ